ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีในงานประเพณีสงกรานต14์14-15เมษายน2568นี้ณวัดศาลาบ้านศาลาโนนก่อน,น้อยตำบลเสือโกกอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามตลอดงานการกุศลยิ่งใหญ่ไฟแสงสีเสียงมโหรสพแสนสนุก,นกโดยคณะกรรมการวัดศาลาสมทบทุนสร้างสมประตูทางเข้าวัดและกำแพงแก้วติดต่อร่วมบุญกับพรครูกุศลธรรมช เจ้าอาวาสวัดสาลาโกศูนย์แปดเก้าห้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดกำหนดการวันที่14บสี่เมษายนเวลาส0บนาฬิกาสงน้ำอธิบันพรือบรุษเวลา10บนาฬิกาสา,สาสนสาทีพระสงสวดมาติกาบังสกุลเวลา11บเนาฬิกาถวายพัฒนหารเพลงอุทิศส่วนกุศลแดบบ่บรรพบรุษผู้ล่วงลับเวลาสิบสนาฬิกาสงน้ำพระรถน้ำดำหัวโขพรผู้สูงอายุ วันที่15้าเมษายนคืนสำคัญวันสุดท้ายเวลา9้นาฬิกาแห่ต้นพระป่าสามังคีโดยทีมงานรถแห่โอดิโอโชอสะจ่ายตามหาไ้ตัวนับบเห็นต้องอยังเงียเยังเสกยังกบเด็นะไองตามนเดินกระบอกออบอกบเด็บดีชาย้องเ่งเด็บใส่ลาย นาฬิกาถวายต้นพระป่าสามั่คีเวลา21นาฬิกาสนุกสนานและสถานเวทีกับหมัวลำสาวน้อยลำเพลินโชตทั้งคณะโอ้จงรักจงหลงจงเสน่หาจะปังบูคาต้าลงนาณาดอกรับคู่ลงคู่อยู่บ่ได้ให้หำฮามองรับคู่ลงคู่อยู่บ่ได้ให้หำฮามอง สนุกสนานสะใจในงานประเพณีสงกรานต์ทอดผ้าป่าสามกีสมทบทุนสร้างสมประตูทางเขวัดและกำแพงแก้มณนะวัดศาลาบ้านศาลาโน่นก่อน,น้อยตำบลเสือโก๊อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสาร วันที่14ถึง15เมษายน2568นี้ร่วมบุญพ่านธนาคารโอมสินสาขาวาปีปทุมเลขบัญชี0 5 2 8 3 0 1 5 0 5 0ขีด5โอกาสดีนาทีทองอย่าพลาดนะจะบอกให้